หนึ่งเลือกปลาหนึ่งเลือกกุ้งปลาซิวธรรมดา ก็เก็บเก็บบ่แอวอย่าเฮ็ดอันนี้
โอ้ลูกผีเอ้ย
ไม่เข้าหาเฮือเก็บแม่
พี่น้องมึงในพี่น้องเพิ่นเลือกปลานั่งปูเป้อะไรเลือกปลา
ปะ
ปลาใช่ไหมปลาปลาพี่น้อง
กระปูใส่นี่ก็ซ้ำบ่ว่าแล้ว
ปลา
ไม่เอาไม่เก่งไว้เอา
ไม่ค่ายเด้
เบิ่งตัว เบิ่งกว่าหา
ไม่ขาดกับคนนี้
สวัสดีพี่น้อง
คนใส่
มาฮอดเพื่อนแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้หนาวเลยใช่ บ่ มันหนาวมันไปเอื้อใส่เอื้อ หนาวเอาออกจากบนนอน เปียกเป็นเหนียวอีปีเปียกไม่ใช่
เอาไปกินลายมือก็ได้นี่ เอาไว้
ว่าไว้เดี๋ยวไม่ถูกเลย
เลือกป่าพี่น้อง
กุ้งก็คั่วไว้ก็ได้เลย เสียหอม
โอ้ยเนาะ
พอตัวสวยเลยมื้อนี้เห็นว่าโอ้โทรหาเพื่อนก่อนวะ
เอาปูเป้ไปในบ่อแฟน
เฮ้ยลงไปไหมลงไป
มาวนนี่
อืม
ปูเป้ปูปะสกามิ
มีแต่
อัลฟาฟีฟ้า
เหม็นเลยเหม็นมันใช่
อัลฟาฟีฟ้า
มีแต่ตัวน้อยเนาะ
เป็นลูกครับ ป๋าป๋าอีหลาอีหลากินป่าปะลูก
มันเหม็นเลยมันมันขี้บ่
ป๋า
แฟนเบิ่งดูฮะ ลูกเจ้าอุจจาระเราบ่ฮะ
แม่ ตดบ่ แม่เอาน้ำอาบมันจะ
อ๋อใส่น้ำมาใส่กระสอบ
อาบแล้วก็
ป๋า
เรื่องที่จะอาบน้ำแล้ว
กินปะป๋า เพื่อนเป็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 นไฟแล้ว
อืมไม่มีบ่ขี้ก้นนะ
เช็คเช็คเช็คยอดดู
เฮ้ยอีกนะ ใส่ปูเป้อีก
เดี๋ยวไปดูมันก็ได้ นี่อยากเอาออกเลยบ่
เฮ้ย
โอ้
หลังจากที่มาหาแล้วก็มาพากันเลือกพี่น้อง เลือกเอากุ้งกับ ปลาซิวออก
โอ้ยมือขาด
แยกกันพี่น้องคนละไซส์พี่น้อง
กินต่างห้าปลาต่างห้าก็พี่น้อง
อืมปลาซิวจะเป็นก้อยหรือว่าบกก็ได้พี่น้องแซ่บ
มกกระแซ่บพี่น้อง
กุ้งก้อยกับแจ่วก็แซ่บพี่น้อง
มกหม้อ
คั่ว
มกแห้ง
ละ ว่าอาหารตกที่แต่ละ ซ้ำนี่นะเจียวโอ้ยกิน เบิดงานทั้งอี เก็บผักกันขึ้นมาเจียวเลยละ
พี่น้องขี้ต้มพี่น้องโอ้โห
เออ
ต้มแล้ว
ปั่นควายแมบน้ำพี่น้องเอ้ย
เหม็นคือบ่เอานะพวกที่เหงื่อนี่แล้วก็จะได้เลือกอีก แล้วก็ล้างอีกแล้ว
ปลาปลาปลา อย่าจกแล้วลูกแล้วมันบาดหัวเด้อ
ปักมือนะพี่สุภาพ
ปลาดุกได้
ล้างกระเช้าออกบ่ออก
นี่ปูเป้ปูเป้ปูเป้
ซ้ำนี่แหละสิบพันไอ้สาวมาขายหมด
ตัวน้อยหนึ่ง นี่ตัวใหญ่เขาจะกิน
อ่า
มาเอาลูกนี่นะ
พี่น้องน้อง
อย่าเฮ็ดเฮ็ดเข้าเข้า
น้องปู่เป้ก็อยากเลือกพี่น้องเลย
เราจะเลือกเป็นอย่างลิ้นอยู่บ่ อยากลิ้นพี่น้องเอ้ย จอมป่วนนี่ ตื่นมาก็วุ่นวายเลย
เขาบังเขาบังไกลๆเลยพี่น้องเลย
ก็เดินไปพุทธนั้นมาเตือนแค่
ภาพมันจากมืดเนี่ยพี่น้องเลย
ฮ่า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 เข้าเข้า
กินกินกิน
ฮ่าฮ่าใส่ดีได้ค่ะ เราก็เดือดกระลายนี่ได้
เพียงปลาเดิน
ฮ่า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 
แม่เพียงปลากระเดิด
ที่เข้ากับซ้ำแล้วนี่
เพียงปลา
เบิ้งกูความดื้อนี่พี่น้อง
เป็นมักไก่อยู่
กูเป็ดจอบทวนนี่
ไม่ลงวะ เป็นว่าจับแล้วที่ตกได้ทางอยู่ไหน ก็จะเซ็กเซ็ก เซ็กเยอะวะ
แต่กระเดือดอืมง่าย
เต็มเลย เหี่ยว
ว้า ว้า
เป็นรถบนนอน
กินปลาลูกกินปลาอ่ะหุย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  หุย หุย ฮ่า ฮ่าปลา
แต่กระเดือดกระหมดที่นี่นะ
ปลายังลูกปลายัง
อืมแต่ดูสิ
อ่ะอ่ะ
ปลากระเดือกกับตัว
ยังบ่ใส่เติบเลยอันนี้
ตัวใหญ่
ปลา
ที่เอาที่เอาน้ำขึ้น
ปลากระเดือดเขาก็เลือกออกต่างหากเนาะ
ที่เอาน้ำออกอีกนี่มันจึงจับง่ายขึ้นเออเอาน้ำใส่อีก
ตกลงเอาน้ำออกเลยเอาเข้าอีก
อ่า ปลายังปลายังปลาปลาโต้
เพื่อนได้เอาเอารู้ได้
นี่คอยคอยไปอาบน้ำ
ปากกระเดิดไปเลิกไว้ตั้งห่างเนาะ
นั่นแหละย่าป้านั่นแหละถึงเลือกออกไป
น้องจะวุ่น
เลือกออกต่างหากแซ่บเลย
แม่นเพียง
ทอดกับแซ่บเนาะเฮ็ดแห้ง
เดี๋ยวมาไม่พี่น้องเอาไหม
ปลาซิวตากแห้งมาแล้วก็อีกสิมันธรรมดา
ปลา
ไปตั้งกันนะคะ
ปลามาลูก
ตอนนี้ตั้งไหมนะแพนก็แข่งกัน
โอ้ยมีแห้งนี่ของแย่นเนี่ย
เป๊ะเอาตั้งให้อ่านนะเป๊ะ
เออ
น้องปลาไปเดี๋ยวลูกเด้อ
อืม
ยับไปอีกกระทางใต้ก็มีหนองอ่ะ
อืม ทุกวันนั้นเขาก็ยังขาวๆอยู่
เก็บบักกุ้งผักแทนนะ
อืม
จะลงมาเฉยนะ
เออผมเด้อ
ปลากระเดิน ตัดตัดหัวแกงเนาะ
แกงมื้อแลงแกงใส่มักเล่น
แกงใส่ผักมักเล่น
ปักตังซ้าย
จูเปจูปาจูปาจูเป เอะอะ
ตัด ตัดหัวแกงมื้อไหนมื้อแลง แต่ที่มันกิน ยืดมาแกงหัวแล้วมันคายละ
ทิ้งเลย ทิ้งเลยนะ
เอาไปดอเดียว ได้ทุกอย่างเลยพี่น้องเอ้ย
ก็ออกมาบ่มัวเอาลงกระรุ่งมาเลย
เอามาดู
โอ้ยเสื้ออ่ะเสื้อเสื้อเสื้อตกเลย
แว่นสิพาพี่น้องมาเบิ่ง ไก่ไก่เด้อพี่น้อง อืม
ประตูสิ
สาวพี่น้องมาแน่ผม
นะ
กุ้ง
ไอ้นุ
กุ้งสดจ้า นี่ปลาซิวกับปลากระเดิด
กาบะนาวละ
กำลังเลือกอยู่พี่น้องเลย
เฮ้ยอุ้ย หนวดหนูหนวดกุ้งหนวด
ปากกระเทิดนี่ <laughs> จีมูกเออ เออจีมูกเออจีมูก
จะหาไม่พูดก็กลับขึ้นมามันบุกมันบุอยู่
ป๋า
ไม่พูดนี่สวยยังไง
อีหลาป้าป้า
อืม บอกว่าเนี่ยบ่พอกินหวานนี่
แบบมันนี่หลายตัวเอาบ่ได้บดเลยนี่ฮะเก็บไปเบิดถามก่อนนะ
มันเหลื่อมแผ่นที่เห็นอยู่ให้เห็นกอง
เห็นเลย
โอ้อะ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 
ข้าวนะลูก
ไปได้จูไพหัวแน่
อ่ากินนะกินนี่มากินมาเผ็ดเก้าอี้เลย
เดี๋ยวไปนึง
ปุ๊บจะได้จู
อ่ะ
อย่าลิ้นลูกอย่าลิ้นข้าว
ใช้ได้ลายบ่
ดูลายอะไรมาเรื่องทำไม
หลายเติบ
พี่น้องเพิ่นกำลังเลือกอยู่พี่น้องเลย
เอากุ้ง
จูจูจ้า
อันนี้ วิธีการเลือกปลาพี่น้อง เพิ่นแยกกันต่างหากพี่น้องปลา
นะอ่ะกระปูกระปูไปแล้วพ่อแพน
ปลาซิวกับปลากุ้งพี่น้อง
ปลาซิวปลากุ้ง
มันหนาวไปเอ้ยอย่าจุ่มโอ้ย
ไปเสร็จแล้วฮะปูไปแล้วกระปูฮะ
เห็นลูกสาวจะกินปลาแล้วก็ได้ไปซะซะพี่น้องมื้อนี้ เห็นว่าปลา
จ้าจ้าจ้า
ปลาปลาอยู่น้อง
มันมากินนะ
ปูเป้พี่น้อง
จักว่ามันบอกเลข
บอกกับป่าบดปี
ปลาปลาเบิดปีพี่น้องเลยปูเป้โอ้
หากมีแล้วฮะ สิซื้อหมดแล้วอย่าลืมเด้อสวดไปในเด้อ
มามา กินข้าวเดียวเด้อก้อย
ปลากระเดิดนี่ก็ก้อยบ่
เอาไปแกงมะเร็ง
บ่ แกงมาแล้วลวกแกง
หัวกุ้งบ่เลยเนาะ
อย่าว่าตากแห้ง
แกงใช่
โอ้ยสั่งว่ามะนาวแท้
แกงผักมังเล่น
แห้งหนาวฮ่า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  โอ้ย เฮ็ดบ่ลูก เฮ็ดตัวจะไปไปหาอยู่ไปหาจะไปตัวเลย
โอ้ ย
โอ้ยเป๊ะเอ้ยเป๊ะ
นี่ปลาดุกนี่
ย่า
โอ้สตีนลงหมดเนี่ย
ย่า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 
หืม หืม
ดื้อใช่พี่น้องผู้ ผู้เป้ก็ได้
มาในป่าเบิ่งป่าเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอาเว้จอมป่วนเฮย
โอ้ยคือปากกระเตื้อกระตุกทางอื่นหรอ ได้เลย เช็ดจุ่มพอกินนี่ก็ยากเลย ที่ก้อยไปลงไปให้เขากินค่ะ ไอ้ก้อย ไอ้ที่ก้อยกุ้งก็ก้อยเอาไปก้อยเค็ดก็เลย โจมันก็ได้ก้อยยากเลย
เห็นแล้วแหละ
บุกพวกหานั่งแล้วก็เอาแบบนี้
หาอาบน้ำก่อนนี่กะ ทำความสะอาดก่อนมาเนี่ย
โอ้
โอ้ลมง่ายพี่น้องโอ้
หนาวขนาดไปจากป่าเข้ามาพุ่นละ
ลมแห้งขนาดมื้อนี้
หนาวขึ้นนับมือพี่น้องเอ้ย
จะมีเขียนว่า อาบแดดกันเลยไปได้ไหม แห้ง เอาสี่สิบสี่
เอาพากันเลือกพี่น้องเอ้ยปองป่าย สามพี่น้องพากันเลือกกุ้งพี่น้อง เลือกกุ้งเลือกป่า
มีหลายเลย
ที่สะมาเลยพี่น้อง
ปลามันจะเกิดเป็นบวยบวยทำคุณอันนี้ก็มุกเนี่ยมุกกินด้วยกันเนี่ย
สนุกลาพี่ลาน้องแน่
คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวแพนสาวนุ๊กแห่งเด้อจ้ะพี่น้องสวัสดีบ๊ายบาย
ท็อปเทียนสวรรค์นะจ้าเวลาเบาไส้กินแซ่บเบาแพนพาเพื่อนจ้าแม่ชีดพ่อแอ บ๊ายบายพี่น้องพ่อพ่อกันคลิปหน้านะจ้า